จู๊ด เบลลิงแฮมครับ
ปีแรกเท่านั้นนะฮะ
ถูกเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำศึกลาลีกาฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่
ครับ
นะครับ แน่นอนครับ สิบเก้า ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบแปด นัดนะครับ
สิบเก้าลูก
ใช่ครับ
เล่นอย่างกับกองหน้า
ยิงเยอะกว่าฮอยลุนอีก
วิแล้วแอสซิสต์หก
แอสซิสต์หกก็เท่ากับยี่สิบห้า
ก็คือมีส่วนร่วมกับประตูยี่สิบห้า
ลูก
สุดสุดจริงๆเยอะมาก
ยี่สิบห้า ลูกนี่คือยี่สิบยี่สิบแปด นัดเท่านั้นนะ เออทำไมลงในลาลีกาน้อยไม่รู้นะ
สุดยอดเลยมีมีมีช่วงหนึ่งเจ็บเจ็บอยู่ใช่
เจ็บเหรอ มีช่วงหนึ่งเจ็บใช่ไหมที่หายไปนะครับผมก็พาทีมคว้าแชมป์
ใช่ฮะ ยอด
มาดริดคว้าแชมป์สมัยที่ สามสิบหก ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่มี Impact กับเกมชอบมายิงช่วงสำคัญสำคัญนะ
อืม
ช่วงท้ายเกมโอ้โหโดยเฉพาะเกมกับบาร์เซโลนาในศึกเอลกลาซิโก้นี่ต้องบอกว่าสุดยอด
ใช่ครับ
นะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นักเตะที่ย้ายจาก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เออเจอทีมเก่า
ต้องปรบต้องปรบมือเหมือนเอ่อคิเลียนเอ็มบัปเป้ด้วย วันนี้ไปร่วมงาน Globe Award เนี่ยครับตบมือให้ เบลลิงแฮม
และเอ็มบัปเป้ไปจะไปลงทับตำแหน่งกันปะ
ไม่ดิพี่ไอ้นี่ playmaker ไง ถ้าจะเล่นแต่คงเปลี่ยนแผนอยู่แล้วมั้ง
playmaker ซ้าย เอาวินิซิอุสนี่
ก็วีนี้คงเล่นวีนี้เล่นกับเอ็มบัปเป้มั้งตัวบนก็สลับโรดริโก้ออก
เออ
เพราะมัน สี่ สาม หนึ่ง สอง
อ๋อเออว่ะ
มาดริดอะ ใช่ป่ะ โรดริโก้เนี่ยคงจะต้องคอยสลับแหละเอ็มบัปเป้ก็คงเล่นกับวีนี้ข้างบนอะ
เห็นมีข่าวจะย้ายแต่ว่าล่าสุดบอกมีความสุขดียังไงกันแน่
ก็มีโอกาส โอ้โหแต่คุณลองคิดสภาพนะอาเชลติเป็นคนที่ปรับทีมเก่งมากหลังเบลลิงแฮมหน้าคู่เป็นวีนี้กับเอ็มบัปเป้มันหมุนกันได้หมดอะ นักเตะระดับนี้
สมมุติว่าข้างบนใช่ไหม
อืม
อ่าวินิซิอุส
อืม
อ่า เอ็มบัปเป้
อืม
อ่าขวานี่ใครวะโรดิโก้
ไอเนี่ยอ๋อแจ็คเล่นได้หมด
มันวนกันได้ใช่ไหม
วนกันได้หมดแล้วตรงกลางมีทั้งคามาเวนก้าทั้งช่วยเมนี่มีเฟเดปาปิเด้อีกโอ้แข็งแกร่งต่อเนื่องเออเล่นได้หมดอ่ะ
เออ เออบาเบเด้ทางขวานี่หว่านะ หูจู๊ดเบลลิงแฮมอีกหูอะไรวะเนี่ย
ก็ต้องผ่านดอร์ทมุนด์ให้ได้ก่อน
เอ้ย
อ่า
ได้อยู่แล้วมั้ง
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ